เสียงของหัวใจที่ไม่กล้าบอกนาย อี พี ห้า หวั่นไหว เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วห้องซ้อมเดือนดาวคณะ เมื่อผมกับดาวคณะเดินจบโชว์รอบซ้อมสมบูรณ์แบบเป็นครั้งแรก พี่สตาฟส่งเสียงเฮกันลั่น พร้อมทั้งโห่แซวผมกับดาวไม่หยุด เดือนคณะหล่อจนใจสั่นเลยว่า ดาวก็สวยสุด พี่ขอถ่ายรูปคู่หน่อยนะ ผมได้แต่ยิ้มเก้อๆ ก้มหน้ารับเสียงแซวโดยไม่กล้าสบตาใคร จนกระทั่งได้ยินเสียงเรียกจากอีกมุมหนึ่ง กร เสียงทุ้มคุ้นหูที่ผมจำได้ดี ผมหันไปก็เห็นพี่ชนเดินตรงมาพร้อมขวดน้ำในมือ เขายื่นมาให้พร้อมรอยยิ้มบางๆแบบเดิม ที่ทำให้ผมรู้สึกอุ่นทุกครั้งที่มอง ทำดีมากครับ แต่หน้าแดงเชียวนะ เขาพูดพลางหัวเราะเบาๆ ก็เขาแซวกันเยอะครับ ผมตอบเบาๆ พยายามซ่อนความรู้สึกเขินไว้ พี่ชนหัวเราะอีกครั้ง แล้ววางมือลงบนหัวผมเบาๆ ลูบผมเหมือนให้กำลังใจ อย่าไปคิดมาก แค่ยิ้มไว้ก็พอ หลังเลิกซ้อม พี่ๆนัดถ่ายรูปเดือนดาวคณะทั้งหมดเป็นที่ระลึก บรรยากาศสนุกสนานเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ผมยืนอยู่ตรงกลาง ถือสายสะพายอยู่ในมือ พยายามยิ้มให้กล้อง แต่ระหว่างที่กล้องกำลังนับถอยหลัง ผมก็สัมผัสได้ถึงสายตาหนึ่งที่มองมา ผมเหลือบตาไปทางขวา เห็นพี่ชนยืนพิงเสาอยู่ตรงมุมห้อง สายตาเขาจ้องมาที่ผมจริงๆ หัวใจผมเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง หลังถ่ายรูปเสร็จ เพื่อนๆหลายคนรวมตัวกันไปกินหมูกระทะกันต่อ แต่ผมปฏิเสธเพราะรู้สึกเหนื่อย เลยเดินออกมาเงียบๆ จะกลับแล้วเหรอ ผมสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงทุ้มดังขึ้นจากด้านหลัง พี่ชนเดินตามมาเงียบๆพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน เขาเดินเคียงข้างมาโดยไม่พูดอะไรอีก จนกระทั่งถึงหน้าตึกเรียน เหนื่อยหรอ เขาถามเบาๆ ผมพยักหน้า นิดหน่อยครับ รู้ไหม เขาพูดขณะก้มหน้ามองปลายเท้าตัวเอง เวลาพี่เห็นเรายืนอยู่ตรงนั้น พี่รู้สึกว่าเราเก่งมากแล้ว ผมเงยหน้าขึ้นมองเขา รู้สึกเหมือนร่างกายมันร้อนขึ้นกว่าเดิม ขอบคุณครับ ผมพึมพำตอบเบาๆ เขาหันมายิ้มให้ก่อนจะยื่นมือมาแตะแก้มผมแผ่วเบาๆ อย่าคิดมากนะ หายเหนื่อยเร็วๆล่ะ ผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มองแผ่นหลังเขาที่เดินจากไป หัวใจเต้นแรงจนแทบกลั้นไว้ไม่อยู่ คืนนั้นผมนอนพลิกตัวไปมาในห้อง ภาพรอยยิ้มของเขา คำพูดของเขา และสัมผัสแผ่วเบาบนแก้ม ยังคงวนเวียนอยู่ในหัว พี่กำลังคิดแบบเดียวกับผมอยู่หรือเปล่านะ เสียงของหัวใจที่ไม่กล้าบอกนาย จบ EP ห้า
ถ้าชอบเรื่องนี้อยากสนับสนุนเราสามารถโอนผ่าน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ